สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้ก็มีเหรียญเป็นเหรียญที่ระลึกของสมเด็จย่า แล้วก็ของรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่ห้า มาให้ข้อมูลนักสะสมคนรุ่นใหม่ มาแนะนำให้เก็บสะสมเพื่อรอราคาในอนาคตวันข้างหน้า ก่อนอื่นนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล และก็จะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่ทางช่องสมาคม ชาแนล นำมารีวิวให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้รับชมกัน ช่องสมาคม ชาแนล นะครับก็มีช่องเครือข่ายอีกสองช่องที่ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญประกาศรับซื้อเหรียญก็คือช่องธนพัฒน์ ชาแนล ช่องรุ่งเรือง ชาแนล สองห้าหนึ่งสาม ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ เข้ากลับมาพบกับเหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญสีเงินนะครับ เป็นเหรียญสมเด็จย่า เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ เป็นเหรียญสิบบาท พระชนมายุ แปดสิบสี่พรรษาของสมเด็จย่านะครับ เหรียญนี้ก็กำลังมีความนิยม มีราคาเล่นหากัน แต่ยังไม่แพง ก็เลยต้องมาแนะนำนะครับ ให้กับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้เก็บนะครับ เก็บไว้ก่อน เพื่อรอราคาในวันข้างหน้านะครับ ถ้าใครมีนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จย่า ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะ อย่างนี้นะครับ ถ้าจะพบเจอ ก็เก็บนะครับ วันนี้ก็มีมาสองเหรียญนะครับนำเสนอ ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับนำเสนอ ข้อมูลเหรียญ นะครับ เหรียญที่สองนี่ก็เป็นเหรียญของ อ ด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นรัชกาลที่ห้าด้านขวามือก็จะเป็นรัชกาลที่เก้า นะครับ ชนิดยี่สิบบาท หนึ่งร้อยแปดปีแห่งการสถาปนา กระทรวงกลาโหม นะครับด้านหลังจะเป็นรูปสิงห์ เหรียญนี้ก็มีราคานะครับ เหรียญนี้ก็มีราคาแต่ยังไม่แพง นะครับ ยังไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเพื่อนๆมีก็เก็บไว้ก่อน นะครับในอนาคตข้างหน้ามีราคาแน่นอน ก็ฝากเพื่อนๆทั้งสองเหรียญนี้นะครับให้ ได้รับทราบข้อมูลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จากลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ